มันคือเรื่องจริงในวงการธุรกิจทุกวงการ แน่นอนว่าพวกคุณขายดีอ่ะมันต้องมีคนอิจฉา ถ้าคุณคิดจะขายของ ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องคิดและเตรียมตัวรับมือก็คือคู่แข่งในตลาดที่เขาจะอิจฉาคุณ รวมถึงคู่แข่งหน้าใหม่ด้วย สวัสดีครับ พบกับผมนะครับณัฐ ดาราศักดิ์นะครับ และนี่คือเข็มทิศกิจการนะครับ วันนี้มา talk กันสบายๆนะครับ ผมมีเรื่องจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับ มาแชร์ให้ฟังนะครับ อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการนะครับ ที่จำเป็นจะต้องเช่าสถานที่เพื่อดำเนินธุรกิจนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอและสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสมันมีหลักๆอยู่ไม่กี่อย่าง และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการหลายๆท่านรวมถึงหลายๆคนเลยนะครับ ก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของทำเลที่ตั้งและก็ traffic ของผู้บริโภคว่ามีการไหลมีการ flow มากน้อยแค่ไหน อันนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญจริงๆที่เราจะต้องโฟกัส แต่มันก็มีบางเรื่องนะครับที่เราจะต้องโฟกัสรองลงมานะนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของสัญญาเช่า เรื่องของระเบียบการใช้สถานที่ต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าหลายท่านมักจะละเลยในการที่จะโฟกัส บางทีเราไปเจอสถานที่ที่หนึ่งแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยแบบมันเป็นโอกาสอะ ทำเลดี traffic ก็ได้ แต่เราไม่ได้โฟกัสเลยนะครับว่าความสะดวกสบายหลังจากที่เราได้เข้าไปใช้พื้นที่ อะไรบ้างที่จะตามมาหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหา เรื่องของสาธารณูปโภคก็ดี เพื่อนร่วมผู้ร่วมค้ากับเรานะครับหมายความว่า เพื่อนบ้านเราเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าเพื่อนร้านกันละกันจะเป็นยังไงบ้าง ขายสินค้าประเภทเดียวกับเราเราจะไปขายดีกว่าเขาแล้วเขาจะคอมเมนต์เราหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการจำเป็นที่จะต้อง planning เอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่นัดได้เจอด้วยตัวเองรวมถึงเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังเนี่ยนัดเป็นคนเก็บเคสอะเนาะ ก็จะรับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายเลยทีนี้เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะสำหรับเคสนี้นะครับเพื่อนผมโทรมาเล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับ ว่า เขาเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าเพื่อนนัดทำธุรกิจร้านอาหารนะครับซึ่งเป็นสไตล์ปิ้งย่างชาบูอะไรประมาณนี้นะที่ตลาดกลางคืนตลาดหนึ่ง ก็ค่อนข้างมีชื่อเหมือนกันนะครับทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาก็ขายมาประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละเนาะสัญญามันจะหมดแล้วมันจะหมดเร็วๆนี้แหละน่าจะถ้าจำไม่ผิดที่เพื่อนเล่าน่าจะหมดเดือนหน้านะครับทีนี้
Okay.
กลายเป็นว่าเขาก็ขายมาตลอดตอนแรกเนี่ยมันเงียบนะครับในช่วงเริ่มต้นในปีแรกเริ่มเงียบเพราะว่าเพื่อนนัดเองเนี่ยก็ไม่ได้ ถนัดในเรื่องของการทำ ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง ทีนี้เราก็ปั้นกันมาระยะหนึ่งเพื่อนก็โทรมาปรึกษาจนเขาก็ไปสามารถที่จะไปขยายสาขาเปิดเป็นร้านอาหารประเภทอื่นที่จังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมได้ด้วยเนาะจากการที่เราได้พูดคุยกันแล้วก็แนะนำกันไป consult กันไปก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำ ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง สำหรับร้านอาหารก็ดี พอดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าร้านเขาคนเยอะถูกไหมมันขายดีอ่ะคนก็มากินเยอะมันเป็นเรื่องปกติ มันเกิดการอะไรรู้ไหม แน่นอนว่าพวกคุณขายดีอ่ะ มันต้องมีคนอิจฉา อันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเราไม่ต้องมาจกตากันแล้วก็ไม่ต้องมาโลกสวยมันคือเรื่องจริงในวงการธุรกิจทุกวงการ นัดอยากฝากผู้ประกอบการนิดนึงครับ ท่านผู้ประกอบการครับ ถ้าคุณคิดจะขายของถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่คุณต้องคิด และเตรียมตัวรับมือก็คือคู่แข่ง ในตลาด ที่เขาจะอิจฉาคุณรวมถึงคู่แข่งหน้าใหม่ด้วยสิ่งนี้แหละครับผมอยากให้ท่านผู้ประกอบการเนี่ยลองเก็บไป planning เอาไว้เพื่อนผมเจอ แต่คนที่อิจฉาหรือว่าคนที่จะมาแข่งเขาไม่ใช่คู่แข่งธรรมดาครับผมแต่เป็นเจ้าของพื้นที่นะโดยให้เหตุผลว่าจะต่อสัญญาให้ก็ต่อเมื่อร้านของเพื่อนผมเนี่ยต้องย้ายโซนไปอยู่โซนหนึ่งเขาให้เหตุผลว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับ layout แต่ความจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นเพื่อนผมก็ตั้งข้อสังเกตมาเนาะเขาอยู่ตรงนั้นเขาคงจะรู้ดีกว่าที่นัดมาเล่านะครับคือปัญหาภายในเป็นยังไงคือนัดก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้หมดนะทีนี้พอเขามาพูดคุยกับเพื่อนนัดและให้เพื่อนนัดเนี่ยย้ายไปอีกตรงหนึ่ง แล้วเพื่อนนัดก็ถามว่าไอ้ที่เก่าเนี่ยไอ้ล็อกเดิมเนี่ย เขาจะให้ใครเช่าและคนเช่าจะทำอะไรเขาก็บอกว่าจะเช่า จะมีผู้เช่าเข้ามาทำปิ้งย่างเหมือนกันและเขาดีลกันไว้นานแล้วว่ารอหมดสัญญารอบนี้ก็จะเข้ามาเพื่อนนั้นก็เลยงงเอ้า แล้วร้านกูล่ะถูกไหมเพื่อนนั้นก็เลยตั้งคำถามสุดท้ายปุ๊บเพื่อนนั้นมองว่าพอย้ายไปอีกตรงหนึ่งที่เขาจัดเอาไว้ให้เนี่ยมันไม่ดีแน่ๆล่ะเพราะว่าด้วยทำเลด้วย traffic ของคนอะไรเงี้ยมันไม่ดีใช่ไหมมันไม่น่าจะเกิดอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยเพื่อนก็ตัดสินใจว่าโอเคงั้นไม่เช่าต่อ ก็เลยไปได้ที่เช่าอีกที่หนึ่งมา ตรงนี้ยังไม่ถึงจะไปเล่าต่อนะนัดอยากฝากนี้ไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเนี้ยนัดอยากให้ผู้ประกอบการลองคิดและ planning เอาไว้นะครับในช่วงที่คุณทำธุรกิจมาสมมติว่าสัญญาเช่าเนี่ย3 ปีเราไม่รู้เลยว่าหลังจากที่เราเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยลองคิดและ planning เอาไว้นะครับในช่วงที่คุณทำธุรกิจมาสมมติว่าสัญญาเช่าเนี่ย3 ปีเราไม่รู้เลยว่าหลังจากที่เราเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยภายใน3 ปีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่งที่ท่านผู้ประกอบการควรจะต้องโฟกัสจริงๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการเก็บลูกค้าให้อยู่ ให้เป็นกลุ่มลูกค้าประจำของเราให้ได้ตรงนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญ ตรงนี้นัดพักไว้ก่อน หลังจากที่เพื่อนนัดไม่ต่อสัญญาเขาก็ต้องไปเช่าที่ใหม่ถูกไหมครับซึ่งก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งติดกันนะครับเป็นอาคารพาณิชย์ หรือยังไงนะก็ไม่ทราบเนาะแต่ว่ามี3ชั้นซึ่งเพื่อนนัดเนี่ยได้ชั้น3นะครับซึ่งเป็นชั้น open air เลยนัทก็มองว่าเฮ้ยมันก็ดีสิแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าตัดปัญหาไปเลยนะข้อจำกัดที่คนจะต้องเดินขึ้นไปชั้น3แล้วมันเหนื่อยเนี่ย มันได้วิวเพื่อนก็เครียดว่ามันจะดีเท่าที่เก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะ โฟกัสเรื่องการยิง ad ยังไงการทำคอนเทนต์ยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ จากการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วก็เห็นข้อดีของทำเลใหม่ซึ่งนัดต้องบอกอย่างนี้นะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูของจริงนะครับแล้วเดี๋ยวนัดกับเพื่อนว่าจะเข้าไปดูแล้วก็จะช่วยเพื่อน consult ด้วยทีนี้ เพื่อนก็เลยอยากรู้ว่า ช่วงนี้จะทำยังไงให้ลูกค้าเก่ากลับมาและหาลูกค้าใหม่ได้ด้วย นัดก็เลยบอกว่า ถ้าไปเช่าที่ใหม่เนี่ยแล้วพื้นที่มันมีข้อดีคุณสามารถแต่งร้านเพิ่มเติมได้ไหมอาจจะแต่งมาเป็นอย่างแต่ให้มันดูชิคดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นก็อาจจะต้องเสริมเติมแต่งตั้ง อะไรบางอย่างลงไปในทำเลในขอโทษทีครับในพื้นที่ของเรานะแล้วเอาตรงนั้นแหละมาทำคอนเทนต์อาจจะมีโซนเป็นบางโซนซึ่งโอ้มันวิวดีเหลือเกินเอามาทำคอนเทนต์ถูกปะจ้างอินฟลูเอนเซอร์มากินเลยก็ได้ตรงนี้ไม่โลกสวยนะครับธุรกิจเป็นแบบนี้จริงๆถ้าถึงเวลาต้องจ้างเราก็ต้องจ้าง เพื่อให้ได้คอนเทนต์ที่ดี
Okay.
launch ออกไปและข้อดีตรงนึงคือตรงนั้นเป็นสถานที่เรียนพิเศษเด็กเรียนเยอะแน่นอนถ้าคุณทำสินค้าขอโทษครับถ้าคุณทำพื้นที่ให้ตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนั่นก็ฝากเข้าไปว่าลองไปคิดดูนะช่วงนี้ในช่วง decoration ต่างๆในก่อนที่จะเข้าไปบริหารพื้นที่ก่อนที่จะเข้าไปใช้พื้นที่เนี่ยก็ลองถ่ายทำลองทำคอนเทนต์ในเรื่องของการเบื้องหลังการทำงานตอนตกแต่งตอนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนเป็นแพ็คทำให้ลูกค้าได้เริ่มรับรู้ว่าอ๋อร้านของเรานะย้ายมาตรงนี้และมันจะต้องดีกว่าเดิมมีฟีเจอร์ดีกว่าเดิมมีคุณสมบัติดีกว่าเดิมมีเมนูที่ดีกว่าเดิมเอาคอนเทนต์ตรงนี้มาเล่นมา planning post แล้วก็พูดกันไปก็ consult กันไปตามแต่จะ consult ได้นะครับแล้วแต่ธุรกิจอีกที่นี้ก็แนะนำไปแบบนี้ก็ลองดูเดี๋ยวเรามาวัดผลกันดูนะครับแต่วันนี้ที่นัดมาทำคลิปก็คืออยากจะมาบอกว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากการยิง ad มันมีเรื่องอื่นอีกนะที่เราต้องคิดท่านผู้ประกอบการครับ เราจะไม่ต้องโฟกัสในหลายๆมิติ ธุรกิจมันคือความอยู่รอดนะครับถ้าเราอยู่ไม่รอดเราก็เจ๊งนะครับแค่นั้นเองอยากฝากผู้ประกอบการไว้นะครับสำหรับเคสเช่าที่ก็ให้ดูดีๆนิดนึงนะครับว่า สถานที่เราจะไปใช้บริการเพื่อเปิดกิจการเนี่ยเขามีการ เขาเรียกว่าอะไรอะตรงไปตรงมาแค่ไหนสัญญาเป็นอย่างไร และหลังจากหมดสัญญาแล้วเราจะเตรียมตัวรับมือยังไงถ้าเขาจะเอาพื้นที่คืนและเขาอยากทำเอง ปรากฏว่าเคสเนี้ยไม่ได้คนนอกนะที่เข้ามาทำร้านแทนเพื่อนผมเนี่ยมาใช้ ล็อกเพื่อนผม เป็นญาติเขาเป็นญาติเจ้าของพื้นที่ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะไปเช่าพื้นที่ก็ให้คิดเผื่อเรื่องนี้ไว้ด้วย วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับเริ่มนานแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะครับผมชื่อณัฐ ดาราศักดิ์นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นัทด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับในหลักสูตร 5P Fast Plus มีเรื่องเนี่ยพูดไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสริมเติมแต่งตั้งเรื่องการ planning post ถ้าอยากรู้รายละเอียด ข้างล่างนี้นะครับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ